โอเคสวัสดีครับกันด้วยครับ สวัสดีครับผู้ชมน่ารักทุกคนด้วยไม่ได้อยู่ช่อง วันนี้อยู่ช่องแบงค์เล็กตัวน้อยครับวันนี้อยู่กับแบงค์ครับวันนี้ก็แบงค์ว่า มารีวิวห้องแคนสตรีมของแบงค์หน่อยครับ นู่นครับห้องแบงค์นู่นนะ นู่นนะ นู่น เดี๋ยวจะให้ดูว่าทั้งชิ้นเลยไป เจอกันอีกเจ้า นี่คือเนี่ย อันนี้ ก็คืออะไร กระปุกของสินสีทอง ของขลังด้วยครับ ของขลังเป็นของหลวง นี่ดู นี่ครับ กระปุกของสิน นี่ มันหน้าต่างนี้ เป็นสีทองดูดิ สีทองด้วย เท่ อย่าให้ช่องผม อย่าให้ช่อง แบงค์ทำคลิปอะไรครับ คอยไลค์มาด้วยครับ กดไลค์ช่อง แบงค์ด้วยครับชื่อช่อง แบงค์เล็กตัวน้อยด้วย ว่า นี่ก็จะเป็นห้องห้องนอนของแบงค์ครับ จะเป็นที่นอนของแบงค์เป็น เป็นที่นอนห้องของแบงค์เล็กตัวน้อยเองครับเป็นห้องของแบงค์นะ แบงค์จัดที่นอนไว้นะนี่ดู ไม่เห็นไหม เดี๋ยวแล้วลูกสาวก็โตของแบงค์น่ะใกล้จะมาถึง แต่ตอนเย็นนะครับลูกสาวของแบงค์แล้วก็ถึงจะมาที่บ้านเกิดของแบงค์ครับ ครับลูกสาวของแบงค์ก็จะมา หาคุณเจ้าย่าครับ คือแบงค์ก็ ลูกสาวของคนโตของแบงค์แม่เล็กตัวน้อยครับแล้วก็มัน ช่วยแฟนมันนั่นแหละแล้วก็ไป ไปไหนมา น้องชาย กูว่าทำงานครับนะดูดู ดู เย็นนี้นะครับผม แบงค์น่ะเขาจะตั้งกล้องอยู่ตั้งตั้งหน้ามุกครับอะไรผมจะตั้งกล้อง ตรงไหนบ้าง เครื่องซักผ้าครับที่เอามามาวางครับ เป็นของมันครับได้ดู เห็นไหม ได้ดูดูให้ นะครับงุนมันนะ ตั้งกล้องครับ ตั้งกล้องแปดดินเนียนครับอะไร เจอกูในอีดิเฮีย ไปดูช่องผมได้ครับ ไปดูช่องผม แปลงเล็ก ไปดูช่องของแปลงเล็กตัวน้อยด้วยครับไปเจ็ดก็ดูช่องกัน